สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GuideUbon.com พาเที่ยวอุบลอย่างคนอุบลเที่ยว วันนี้เราพามาเยือนชุมชนคนทำเทียน วัดหนองปลาปากครับ วัดหนองปลาปากเป็นชุมชนที่ทำต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะครับ เคยได้รับรางวัลมาหลายครั้งนะครับ และครั้งล่าสุดก็คือได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทต้นเทียนแกะสลักขนาดเล็กครับผม ครับและวันนี้เรามีความยินดีครับที่จะได้แนะนำหัวหน้าช่างเทียนครับที่จะมาควบคุมการทำเทียนของวัดหนองปลาปากครับ สวัสดีครับพี่ครับรบกวนแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อช่างหนงครับชื่อคุณากรจันทุมาครับ
ช่าง เป็นช่างเทียนทำต้นเทียนของอุบลมานานหรือยังครับ
ก็เริ่มทำครั้งแรกปี34ครับ
ปีสะโอ้โหนานมากแล้วนะ
ครับก็พอสมควรแล้วครับเริ่มทำใหม่ๆแล้วก็2534ใช่ครับ
2000ฝึกมาได้ยังไงครับต้นเทียน
ก็แต่ก่อนเรียนอยู่อาชีวะ แล้วทีนี้เขาครูจะให้ไป ตามวัดไปช่วยอะไรเงี้ยครับก็เริ่ม จับนู่นจับนี่ช่วยเขาก็เรียนรู้มาเรื่อยครับผม
ครับ
ครับ
โอ้แล้วก็ทำต้นเทียนให้คุ้มวัดมาตลอด
ครับผม
ครับผมแล้ว ปีที่แล้วทำให้ที่วัดอุบลในอุบลหรือเปล่าครับ
ไม่ครับปีที่แล้วผมทำอยู่ต่างจังหวัดครับ
อยู่ต่างจังหวัด
ครับอยู่เชียงรายร้อยเอ็ดสุพรรณบุรีครับ ไปทำข้างนอก
อ๋อแปลว่า ปีที่แล้วไม่ได้ทำเทียนที่อุบลแต่ก็ยังคงทำคงงานทำเทียนเหมือนกัน
ครับ ครับผม คงใช่ครับใช่
ก็ทำให้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ใช่ครับ
เป็นคนอุบลหรือเปล่าครับ
เป็นคนอุบลครับผม
เรียกว่าเอาศิลปะ
ใช่ครับ
ของอุบลเนี่ย
เอาไปเผยแพร่ฟัง
ไปเผยแพร่ต่างจังหวัดด้วยเลย
ครับผมครับเพราะว่าเขาเชื่อในสกุลช่างของอุบลครับ ถ้าบอกว่าช่างมาจากอุบลเขาจะมีความมั่นใจหน่อย
อื
ครับ
ม
ถ้าช่างที่อื่นเขาก็มันไม่รู้ความรู้สึกเขาเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ใช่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 ครับ แล้วปีนี้นึกปีนี้เป็นไงมายังไงถึงได้กลับมาทำเทียนที่อุบลครับ
คิดว่าปีนี้เห็นว่าข่าวว่าเป็นปี111ปี
ครับ
ผมก็เลยอยากกลับมาสัมผัสหน่อยเพราะมันนานแล้วครับอยากจะเข้ามาทำครับ
กลับ มาทำให้บ้านเกิดบ้าง
ครับผม
ครับผมเรียกว่าไป อวดฝีมือของคนอุบลนี่
ครับ
ทั่วประเทศแล้ว
ครับ
กลับมาที่อุบลมาฝากฝีมือไว้อีกทีหนึ่ง
ครับผมก็เป็นทำนองนั้นครับ
ครับผม อืมครับผมแล้วต้นเทียนของวัดหนองปลาปากปีนี้ส่งเข้าประกวดไหมครับ
ปีนี้ไม่ได้ส่งเข้าประกวดครับเพราะว่าได้รางวัลชนะเลิศปีที่แล้วครับ ปีนี้ก็เลยต้องมาโชว์เพื่อให้เขาจะโชว์เอาปีใครได้ที่หนึ่งก็จะมาโชว์ปีต่อไป
อืม
ครับบอกกันก็มีการเพิ่มเติมตกแต่งนิดหน่อยครับให้มันดูดีขึ้น ตัวนี้จะใช้เป็นไอ้พระพุทธเจ้า10ชาติครับ พระพุทธเจ้า10ชาติชาติที่2ด้านหน้าจะเป็นชาติที่2ไอ้ชาติที่5มโหสถ ครับเกี่ยวกับความสามัคคี
ครับ
แล้วด้านหลังเป็น มหาชนกชาติที่2 ก็ความเพียรนั่นแหละครับโดยเรื่องราวสรุปคือ ในคอนเซปต์ในตรงนี้คือมีความ มานะและก็ความสามัคคีกันนะครับถึงจะฟันฝ่าอะไรไปได้ผม
ทำมานานหรือยังครับ
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผม
ต้นเทียนต้นนี้นะครับ
ครับผม
เฉพาะแค่เอาของเก่ามา
ครับ
ตกแต่งใหม่แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป
ตกแต่ง ใช่ครับเพราะว่าบางทีมันจะมีส่วนที่หลุด
ครับ
ส่วนที่อะไรเราก็ต้องทำใหม่หมดครับ
ในฐานะที่เป็นคนอุบลทำเทียนให้จังหวัดอุบลมาก็หลายปี
ครับ
นะครับแล้วก็เอาฝีมือช่างเทียนอุบลไปเผยแพร่ต่างจังหวัด
ครับ
ทั่วประเทศมาก็หลายปีมีอะไรอยากจะฝากถึงคนอุบลบ้างครับ
ก็อยากฝากว่า ช่วยสนับสนุนคนอุบลด้วยกันในประเพณีอย่างเงี้ย มันหายากเพราะว่าต่างจังหวัดเริ่มจะทำใหญ่เหมือนกัน แต่จะใหญ่กว่าเรายาวกว่าเราก็จริงแต่ว่า ยังไงมันยังไงครับเวลาจัดเวลาทำอะไรไม่ให้ความรู้สึกมันจะต่างกันก็อยากให้คนอุบลมา เขายังไงอ่ะ สนับสนุนนะครับสนับสนุน วัดเวิร์ดหน่อย
ครับ
ครับทางจังหวัดก็ช่วยเต็มที่อยู่รู้สึกจะดีกว่า หลายๆปีที่ผ่านมาครับ
วันนี้รบกวนพี่เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ